สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยสิบเอ็ดกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบว่าสนใจอยากเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับสำหรับชื่อ อี พี นะครับพี่ๆก็สามารถสังเกตดูชื่อ อี พี นะครับผมที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมถ้าได้เช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมรุ่นเสือเพ่นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับผมจะมีการ์ดด้วยนะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้แบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับเป็นรุ่นเสือเพ่นนะครับผม นี่นะครับปีพศนะครับผมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นเสือเพ่นเนื้อทองแดงนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมเห็นไหมครับ สวยงดงามนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเหรียญพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับผมพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมเนี่ยนะครับ เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ เก้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำเป็นใบนะครับผมเป็นการ์ดนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมรุ่นเสือเพ่นนะครับผมเนื้อทองแดงพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับวัดกาหลงนะครับผมจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมนี่นะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมกับการ์ดใบนี้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับพี่ๆรายการที่สองนี่จะเป็นเหรียญนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมปาริสุทโธนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญพ่อคูณนะครับผมปีหนึ่งเก้านะครับผมมีรอยจานแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม มีเอ่อรอยจานมือนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่สวยๆเลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมทุกรายการนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองแล้วนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลขสามนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับผม เหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมรายการหมายเลขที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบท่านใดดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับ แต่ละรายการก็ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าหากเช่าบูชาไปแล้วนะครับผม หมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้นะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขห้าครับผมจะเป็นพระมเหสวนนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะครับรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระมเหสวนนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับผมเลี่ยมแบบคนสมัยก่อนนะครับผมนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมสวยแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พระมเหสวนนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับพระปิดตานะครับผมรุ่นรวยไม่ยั้งนะครับผมไหว้ครูนะครับ นี่นะครับผม ปีพศสองห้าหกเจ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับเป็นพระปิดตารุ่นรวยไม่ยั้งนะครับพี่ๆพร้อมกล่องแดงๆสีเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับกล่องสีแดงๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นกล่องเดิมเลยนะครับรายการหมายเลขที่หกนะครับผมปิดตารุ่นรวยไม่ยั้งนะครับองค์นี้จะพิเศษนะครับพี่ๆมีแปะแผ่นทองนะครับผมตรงหน้าองค์พระด้วยนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมรุ่นรวยไม่ยั้งนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทปีสองห้าหกเจ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับผมใต้ฐานจะมีฝังตะกรุดด้วยนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตารุ่นรวยไม่ยั้งหมายเลขนี้นะครับหมายเลขหกนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขเจ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาจากกล่องเดิมให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีองค์นี้นะครับผมเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนหรือว่าสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกองค์ก็ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม องค์นี้แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับพี่ๆเพราะว่านะครับ เวลาลงกล้องนะครับผมถ้าเป็นองค์พระที่เป็นเนื้อสีดำนะครับผมหรือว่าโทนสีดำนะครับจะมีการสะท้อนแสงนะครับผมนี่นะครับแต่สีผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้เลยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับผม ของหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับองค์นี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเนื้อเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆนี่นะครับหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่แปดนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขเก้าครับผมรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้หกร้อยห้าสิบนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระผงของขวัญพร้อมเลี่ยมองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองลองดูลองชมได้นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ พระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ รุ่นที่หนึ่งนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขเก้านะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบนะครับเป็นปิดตานะครับผมหลังเตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาหลังเต่านะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมหนึ่งดอกนะครับเป็นปิดตาหลังเต่านะครับผม หมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันตรีนะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับถูกใจอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมรุ่นแรกนะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับผมหรือว่าวัดป่าอุดมสมพรนั่นเองนะครับผมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม วัดป่าถ้ำขาบนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับ ศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับสำหรับเสือหลวงพ่อวงองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเสือพ่อวงนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆไม่จำเป็นต้องนำไปเลี่ยมแล้วนะครับเจ้าของเดิมแกเลี่ยมมาไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นสองหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ หรือว่ารุ่นหนึ่งนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมท่านได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมในทางช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าผมเห็นแล้วผมจะกด หัวใจไว้ให้นะครับผมแล้วก็จะพิมพ์ขอบคุณไว้นะครับผมสำหรับข้อมูลนะครับ นี่นะครับเสือพ่อวงองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสามครับผมอันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับผมเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเป็นใบ ใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงรายละเอียดนะครับผมขององค์พระให้ดูก่อนแล้วก็จะนำใบออกมาให้ดูนะครับหมายเลขสิบสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมนี่นะครับจังหวัดนะครับผมสุพรรณบุรีนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสามใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผม และนี่ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของ พระผงสุพรรณนะครับผมกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นประเภทนะครับผมเบญจภาคีนะครับผมรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับองค์พระองค์นี้ได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญแอปเปิลนะครับผมหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญแอปเปิลนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับผมวัดตะโกนะครับนี่นะครับดังหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผม สวยมากนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับลองดูกันชัดๆนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผม แอปเปิลนะครับนี่นะครับ รวยยั่งยืนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสวยมากนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวีดิโอนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผม หมายเลขสิบสี่แล้วนะครับ รายการถัดมาหมายเลขสิบห้านะครับผมอันนี้จะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมพระสังกัจจายนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่ทิมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมถ้าได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับ ผิวนี่สวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นแต่เป็นองค์เล็กนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระสังกัจจายหมายเลขที่สิบห้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารย์โรนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับ นี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญกลมนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆ พระอาจารย์ฟั่นนะครับ หมายเลขที่สิบหกนะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษนะครับผมลองทักมาพูดคุยลองโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับหมายเลขถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพยานการามนะครับองค์นี้หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญพ่อกลั่นนะครับผมองค์นี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับปีพศสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับเป็นที่ระลึกในการนะครับผมปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบนะครับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดครับรายการถัดมาครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขสิบแปดครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับลองดูผ่านนะครับผมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ผิวก็สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆนี่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผม เนื้อนะครับผมลายเสือนะครับผมหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตากระหนกข้างองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อลายเสือนะครับผมเนื้อสองสีนั่นเองนะครับ สวยนะครับองค์นี้ฝั่งนี้เป็นอีกสีหนึ่งฝั่งนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ราคาแบ่งปันหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญอาร์มพระพรหมนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับ นี่นะครับผม ออกที่วัดโคกมะยมนะครับผมจังหวัดอยุธยาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับผม เหรียญอาร์มพระพรหมนะครับนี่นะครับมาพร้อมกับกล่องสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมนำเหรียญนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับลองดูสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เหรียญอาร์มพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ ปีสองห้าสองแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผมนี่นะครับสวยมากนะครับผมเหรียญอาร์มนะครับพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ ออกที่วัดโคกมะยมนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังยันตรีนะครับพี่ๆนี่นะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ นี่นะครับมีดูเส้นสายฝนนะครับผมนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ วัดวัดประตูฉิมพลีนะครับผมธนบุรีนะครับ ฉลองอายุครบแปดสิบปีนะครับผมหลังยันตรีนะครับพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปิดตาเงินล้านนะครับผมรายการนี้นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมปิดตาองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม เป็นเนื้อก้นครกนะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมปีพศสองสี่ เจ็ดสามนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่ออีองค์นี้นะครับ นี่นะครับพ่ออีวัดสัตหีบนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพศสองสี่เจ็ดสามครับมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมรอยจานนะครับ เป็นที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมเหรียญพ่ออีองค์นี้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับขออนุญาตขยับกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญกรมพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับรายการนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกรมพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ผิวนี่สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เหรียญกลมพ่อกลั่นนะครับผม สวยงดงามครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นชินราชใบเสมาหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมจะอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระชินราชใบเสมานะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับผม งดงามมากๆนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขรองสุดท้ายครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับเนื้อนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม งดงามมากๆนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการถัดมาเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับแต่อันนี้จะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับผมก็คือต่อโค้ดนะครับผมเก้าโค้ดนะครับผมตรงด้านหน้าเหรียญเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเหนือดวงปีหกสองนะครับผมหรือว่าเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนั่นเองนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมต่อโค้ดเก้ารอบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเหนือดวงนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมต่อโค้ดแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมนี่นะครับ หน้าท่านยิ้มเลยนะครับผม ไม่มีตำหนิเลยนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผม นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผมวันนี้เป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่หนึ่งนะครับผมเนื้อทองทิพย์นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมอย่าลืมนะครับกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็กดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ